หลังจากที่ได้จุดบั้งไฟปู่มหาธาตุวัดกลางอนุเวศเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มื้อนี้นะครับผม ทางค่ายของเฮานะครับ ก็ได้เก็บอุปกรณ์สัมภาระนะครับ <laughs> หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับผมได้ทำการสู้นะครับผม เนื่องจากว่านะครับ เฮาได้แทงฮูเผื่อนะครับผม ว่ามันหลายมื้อนะครับผม เผื่อมือมันงอกนะครับผม ผิดคาดนะครับ มือบ่งอกตามที่เฮาคำนวณไว้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ช้างเฮานะครับผม ต้องได้แก้บั้งไฟทีละบั้งนะครับผม จนทั้งแตกก็มีแน่นะครับผม ลำดาบก็มี ก็ขอโทษขออภัยแฟนๆ นะครับผม ทางทีมงานเทพพนมนะครับ หลังจากที่เฮาคำนวณแล้วว่า มือชุดนี้มันจะงอกออกมาคือจั่งซุปีนะครับ แต่ว่ามันบ่เป็นไปดังที่คิดและคาดหมายไว้นะครับผม ก็ทำให้ฐานที่ 5 ปีนี้ถือว่าฉุกละหุก หรือว่าถือว่าแก้กันยากนะครับผม ก็ขอประทานอภัยแฟนๆ นะครับ มื้อนี้ก็ได้หัวแต่เตรียมของลงจากรถจากลานะครับผม เพิ่งแล้วเสร็จนะครับผม ว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ แต่ว่ามื้ออื่นนะครับผม ทางทีมงานนะครับ ก็จะได้ไปสู้นะครับ ขนาดท่อ 5 นะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ 390 นะครับผม สองบั้งอยู่นะครับ อยู่ที่ฐานจุดพนมไพรนะครับ นี่คือท่อ 5 เตรียมที่จะควงนะครับ ไปมื้ออื่นนะพี่น้อง ฝนก็ตกดีดีครับ มื้อเช้าหลังจากที่เอาลงไฟลงมาควง ว่าสิมาควงนะครับผม มาตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝนก็ตกมันจนฮอดเที่ยงแล้วนะครับ ดวงน้ำพี่น้อง ไฟปู่มหาธาตุเรียบร้อยแล้วก็ฝนตกนะครับ ดีเหลือเกินพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมบั้งไฟไว้นะครับผม ว่าจะควงนะครับ มื้ออื่นบ้านสร้างบูนะครับผม เป็นขนาดท่อ 6 นะครับ หนึ่งบั้ง ท่อ 5 สองบั้งนะครับผม เอามาห้อยแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าควงบ่ได้นะครับ ควงบ่ได้นะครับ ท่อ 5 นี่เปลี่ยนเหล็กใหม่นะครับ สู้มื้ออื่นนะครับผม ที่บ้านสร้างบูนะครับ บ้านสร้างบูนะพี่น้องเนาะ กับท่อ 5 นะครับผม ขึ้นห้อยไว้แล้วนะครับผม เหลือแต่จะควงนะครับ เป็นชุดเหล็ก 433 นะครับ ส่วนตัว 6 นี่เฮามาใส่เต็มแบบนะครับผม บ่ได้เผื่อคือจั่งพนมไพรนะครับ นี่คือเต็มแบบนะครับ จะเป็นแบบไหนกับพี่น้องติดตามกันนะครับ ผมก็ฝนหยุดตกนะครับผม เบิ่งน้ำเบิ่งท่านะครับ โอ้ แฮงดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังควงนะครับผม ขนาดท่อ 5 นะครับ ควงท่อ 5 พี่น้อง ไปบ้านสร้างบูนะครับ มื้ออื่นนะครับผม เป็นขนาดท่อ 5 สองบั้ง แล้วก็ท่อ 6 หนึ่งบั้งนะครับผม ท่อ 6 นี่เป็นเหล็กเต็มนะครับ งานพนมไพรของหันนี่ทางทีมงานก็ได้แก้แทงเผื่อนะครับผม แต่ว่ามันบ่งอกตามที่คำนวณไว้นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่ทีมงานที่ลุกขึ้นมาได้ก็เป็นทีมงานของ ผู้เฒ่านะครับผม แข้วคมนะครับ <laughs> พอหนุ่มๆ นั่นลุกบ่ได้นะครับ ลูกหลานนั่นลุกบ่ได้นะครับผม มีแต่เฒ่าๆ นะครับ ทีมงานหนังหยาบ <laughs> เดี๋ยวมาโค้งไฟเองนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มควงนะครับผม เป็นขนาดท่อ 5 นะครับผม พร้อมกันกับขนาดหน้า 6 นะครับ ท่อ 5 สองบั้งนะครับผม ท่อ 6 หนึ่งบั้งนะครับผม ที่ทำการควงตอนนี้นะครับ ที่บ้านสร้างบูนะครับ ครับผม หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ ควงพี่น้องบ้านนี้ ท่อ 5 สองบั้งครับผม กับท่อ 6 หนึ่งบั้งนะครับผม ไปบ้านสร้างบูนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ท่อ 5 นะครับ สองบั้งนำกัน ทีมงานนะครับผม เหลือแต่รุ่นดึกๆ นะครับผม รุ่นใหม่ๆ นี่ มื้อนี้บ่ไหวนะครับ หลังจากงานพ่นไฟเสร็จแล้วนะครับ ท่อ 6 นะครับ เปลี่ยนเหล็กใหม่นะครับ
หัวสะพานของจันทร์ ไปก่อนผู้ไม่วัดนี่เขาจำได้ เฮ้ย ล้าง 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 ล้างหัวประตูบ่
โอ้ย พญาบาทต้องถึงล่างถึงน้ำ
โอ้ย
ว่าพญานาค
เอาได้ ได้ ได้ ได้
พรุ่งนี้ครับผม บ้านสร้างบูนะครับ ท่อ 5 สอง ท่อ 6 หนึ่งนะครับ
เอาตูดเข้าไปไงให้มันขังเครื่องห้องนี่
หลังจากฝนตกแล้วนะครับ
เออ พอแล้ว
ทำการควงเบิ่งน้ำพี่น้อง เต็มอยู่ครับ ฝนตกแฮงดีหลาย
ได้ นี่นะ 390 ครับ
ได้ละ
นี่
ได้ละ
390 ตั้งครั้งแรกของชีวิต ลูกน้องครับ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์เจียโก โอ้ เมื่อวานนี่บ่
ไข่เมื่อวานนี่
โอ้ 390
ไปกิน กูไปกินจีบให้กูบ่ได้ขัดแม่นี่นะ
พรุ่งนี้นะครับผม ท่อ 5 นะครับผม สองบั้ง ท่อ 6 บั้งหนึ่งนะครับ ท่อ 6 นั้นวันนี้เปลี่ยนฮูใหม่นะครับผม เพราะว่างานบุญพนมไพรนั้นนะครับผมได้ทำการนะครับผม คือควงเหล็กท้ายเผื่อไว้นะครับ คิดว่ามันจะงอกนะครับผม แต่ว่ามันบ่งอกตามที่คิดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ไฟมีปัญหา ก็ต้องแก้กันเฉพาะหน้านะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ปลายทางบ่ดีนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้ทำการนะครับผม เปลี่ยนเป็นเหล็กเต็มแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุมนะครับผม หางหัวนะครับ ดูแลนะครับ สำหรับแฟนๆ พันธุ์แท้ มื้ออื่นนะครับผม พบที่บ้านสร้างบูนะครับ บ้านสร้างบุนะครับ สร้างบุนะครับผม อำเภอโพนทองนะครับ ว่าเป็นเสลภูมิ เพราะว่าเฮาเข้าแต่ทางเสลภูมิเนาะ <laughs> แต่อำเภอโพนทองนะครับ บ้านสร้างบูนะครับ หลังจากที่มื้อเช้านะครับผม ก็ได้เอาของเก็บลงนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ก็ได้เมี้ยนลงจากสถานที่นะครับ มื้ออื่นนะครับ จะเป็นบ้านสร้างบูนะครับ ทอ 5 สองบั้ง ทอ 6 บั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ 6 นะครับ สู้นะครับ ก็จะมีเบิ่งตารางนี่ครับ ตารางเฮานะครับผม ที่จะต้องจุดนี้นะครับผม วันที่ 7 นะครับ 7 มิถุนา บ้านดงบังนะครับ ทอ 5 บั้งหนึ่งนะครับผม วันที่ 11 บ้านนาชมนะครับ ทอ 5 สองบั้งนะครับ ส่วนวันที่ 10 บ้านโพนเมืองนะครับผม ทอ 5 บั้งหนึ่ง ทอ 6 บั้งหนึ่งนะครับ ทอ 6 นี่ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเหล็กเต็มนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง ลุ้นกันครับ เป็นจังใดนะครับ ทอ 5 ก็สิเริ่มมื้ออื่นนะครับผม สองบั้ง เบิ่งนำกันนะครับ นี่ครับผม ใช้เวลานะครับผมถึง 5 โมงนะครับ 5 โมง ประมาณ 5 โมง 10 นาทีนะครับ จุดไปทั้งหมด 65 บั้งเฉพาะค่ายนะครับ ซึ่งก็มีปัญหานะครับผมหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเราก็นำมาแก้ไขนะครับ ในปีต่อๆ ไป หรือว่าบั้งต่อๆ ไปนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า มาทำงานแต่เช้าๆ กันนะครับผม เสร็จแล้วก็ว่าจะเตรียมควงนะครับ ช่วงหนึ่งก็ฝนตกนะครับ ผมได้หยุดไปนะครับผม ถ้าจะจอยกันก่อนจนฮอดบ่ายโมงนะครับ ก็บ่าย 2 นะครับ ผมจะได้ควงบั้งไฟนะครับผม แล้วก็มัดตาเตรียมเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะสู้มื้ออื่นนะครับผม ทางบ้านสร้างบุ อำเภอโพนทองนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ